พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม หลังผล ดี เอ็น เอ บอกความจริงว่าเลือดของลูกเสือทั้งสี่ตัว คือข้าวเหนียว ข้าวยำ ข้าวเจ้า ข้าวกล่ำ ไม่มีความเชื่อมโยงกับพ่อให้ลาภและแม่ให้ทองตามที่เจ้าของสวนเสือกล่าวอ้าง แต่จากนั้นไม่นานข้าวเหนียวก็ตาย และพญาเสือกลับถูกสั่งให้คืนของกลางทั้งหมด
หลังจากที่เขาแจ้งเกิดเนี่ยเราก็มาตรวจหน้าเสือทุกครั้ง ถ่ายรูป ตอนเกิดจนถึงหนึ่งปีสองปีอะไรเงี้ยก็มาเทียบลายทุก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 ชั้นปีก็มันเป็นตัวเดียวกันแสดงว่าในขณะที่มันจะเกิดก่อนมันเกิดเนี่ยมันถูกสวมมาระหว่างนั้น อันนี้คือการแจ้งเท็จ เราก็ ทำหนังสือถึงกรมกรมโดยอธิบดีธัญญาเนี่ย ท่านก็รู้เรื่องนี้มาท่านก็สั่งตรวจเลือดเข้มงวดอีกทีนึงขอนำเลือดเนี่ยไปส่งให้กับสถาบันนิติวิทยาศาสตร์ของกระทรวงยุติธรรม เพื่อจะให้ดูสองหน่วยงานมาตรวจที่ว่ามันตรงกับเราไหมเขาเขาตรวจแล้วตรงกับเราไหมแล้วไม่ตรง จริงไหมที่ไม่ตรงกับพ่อแม่เขาตรวจมาผลตรงกับเราซึ่งของเรากับของเขาไม่ตรงกับพ่อแม่ วันนี้ก็ชัดเจนแล้วว่าไอ้สี่ตัวเนี่ย ซึ่งไม่ใช่พ่อแม่พ่อแม่คู่นี้ให้ลาภไปทองเนี่ยไม่ใช่พ่อแม่สี่ตัว
ถึงตรงนี้จึงเกิดคำถาม ฟาร์มแห่งนี้เอาเสือมาจากไหน
ตอนปีห้าเก้าเนี่ย คือข่าวที่เราได้เนี่ยมันหลังมันล้าหลังมากหมายความว่าข่าวที่ปีห้าหกเนี่ยมาถึงเราในปีห้าเก้า เราก็เข้าใจว่าขณะที่ปีห้าเก้าที่เกิดขึ้นน่ะคือเป็น ช่วงขณะที่กำลังเกิดเหตุแต่จริงๆแล้วมันเกิดเหตุตั้งแต่ปีห้าหกมีการย้ายเสือมีการขนเสืออะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆพอมาตรวจสอบตัวเนี้ยพอมาปีหกหนึ่งมาตรวจสอบก็พบว่า มุกดาสวนเสือและฟาร์มเนี่ย เป็นสวนเสือเดียวกับ จังหวัดปัตตานี เจ้าของคือนายสมดิตซึ่งปิดที่นั่นแล้วมาเปิดไว้ที่มุกดาหาร คือทั่วไปเนี่ยมันมีทั่วประเทศคือตรงไหนที่เป็นช่องทางด่านธรรมชาติด่านด่านถูกต้องอะไรอย่างเงี้ยมันก็มีปกติประเทศไทยมัน มันมีด่าน ด่านที่ถูกต้องมันมีแต่ไอ้ของที่ผิดกฎหมายมันผ่านไหมล่ะ มันไม่ผ่านอยู่แล้วถูกไหม อย่างเช่นแม่น้ำโขงนี่ยาวเท่าไหร่มันข้ามแม่น้ำโขงแป๊บเดียว เพราะฉะนั้นของพวกนี้มันไม่ได้ยากกว่าที่เราคิดเลย
หลังผลตรวจ ดี เอ็น เอ ชี้ชัด พญาเสือและชุดปฏิบัติการเหยี่ยวดง ร่วมกันวางแผนทำภารกิจเปิดโปงการสวมเสือ ครั้งนี้ต้องไม่พลาด
งวดนี้แหละผมจะไปครั้งนี้ที่ผมไปเนี่ย ผมไปเพื่อจะช่วยเหลือสัตว์ป่าจะตายในในอ้อมอกของของกรมเราเราก็ยอม ดีกว่าที่ยังสุ่มเสี่ยงว่ามันจะตายวันไหนขณะที่ตรวจแล้วมันไม่มัน ดี เอ็น เอ ไม่ตรง เพราะนั้นเสือเขามีโอกาสรอดอยู่กับเรามากกว่า
รุ่งเช้าเจ้าหน้าที่กว่า หกสิบ คน เดินทางจากอุทยานแห่งชาติภูผาเทิบ มุ่งหน้าไปยังมุกดาสวนเสือและฟาร์ม
พี่พี่อยู่เปล่าครับ
ไม่อยู่นะ
อ้าวเหรอฮะพี่พี่มอบใครไหมฮะพี่
ผมมอบให้ลูกชายครับผม
เอาให้ลูกชายอยู่เหรอครับ
ไปยื่นมาให้มาเปิดนะ
ครับผม
อ่าให้ให้
พอดีพอดีพวกพวกมาเดี๋ยวผมไปไปเที่ยวพวกต่างจังหวัดกัน
เดี๋ยวมีผอสำนักมาด้วยครับ
เอ่อคุณสมเด็จ
ครับผม
อ่าคุณสมเด็จรับรับหนังสือผมแล้วนี่แล้วทำไมคุณไม่อยู่อ่ะ
เอาพอดีผมบอกลูกน้องพี่หนึ่งว่าช่วงนี้ผมไม่อยู่นะเพราะพวกมาผมไปเที่ยวต่างจังหวัดกับพวกแต่ผมแต่ผมก็เลยให้ลูกชายอยู่แทนแล้วผมก็เซ็นมอบอำนาจให้ลูกชายนะครับ
เอ๊แล้วผมจะสอบสวนสอบปากคำคุณสมเด็จยังไงเนี่ย
ก็ไม่เป็นไรก็ลูกชายก็ได้เพราะลูกชายเขาก็รู้เนี่ยไม่ลูกชายเป็นลูกชายก็ได้
เดี๋ยวคุณสมเด็จ
นะครับแล้วก็เดินทางเข้าหนองคาย
คุณสมเด็จให้ให้ให้ลูกชายหรือเจ้าที่มาเปิดประตูให้หน่อยดิ
อ๋อครับผมได้เดี๋ยวผมช่วยบอก
อ่าโอเคนะครับรีอ่าโทรเลยครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมรอข้างนอกครับครับขอบคุณมากครับ
ครับผมครับ
เสียงแม่งดังปล่อยเสือเปล่า
ไม่ถึง ห้า นาทีก็มีชายรูปร่างสูง ขาว เดินมาเปิดประตู ก่อนแสดงตนว่าเขาคือนายธนวัฒน์ลูกชายของนายสมดิต
นะคะเราก็มาตามหมายค้นนะคะ หมายค้นที่คอควายหนึ่งห้าแปดทับสองห้าหกสาม
ครับ
นะคะ เป็นหมายค้นของศาลจังหวัดมุกดาหารนะคะ วันที่ลงวันที่ ยี่สิบเก้า เดือนนี้ว่านะคะ ก็คือนาย
ธนวัฒน์ไม่รู้นะครับแล้วสุดท้ายก็
เมื่อเข้าไปด้านในพบว่าสวนเสือดูเงียบผิดปกติ ไม่เห็นแม้แต่เจ้าหน้าที่ดูแลภายใน ขณะกำลังเดิน เสือที่อยู่ในกรงก็คำรามหนัก กระโดดใส่กรงคล้ายไม่เคยเจอผู้คน
เอ่อเอ่อขั้นตอนต่อไปก็มีการตรวจยึดตรวจยึดก็มีทั้งตรวจยึดและอายัด ตรวจยึดเนี่ยดำเนินคดีสามตัวในส่วนของซากหนึ่ง หนึ่งเนี่ยเป็นอายัดแล้วก็อีกสองตัวของพ่อแม่อีกตัวใหม่ที่เรากำลังจะตรวจ ดี เอ็น เอ เนี่ยเราสงสัยว่าคู่นี้ก็ไม่ใช่ลูกเหมือนกัน
อือฮึ
เราก็ขออายัดไปแต่อายัดเนี่ยเราจะนำไปอยู่ที่ศูนย์เพาะเลี้ยงทั้งหมด
นอกจากข้าวยำ ข้าวกล่ำ ข้าวเจ้าแล้ว พญาเสือยังได้กลิ่นความผิดปกติของลูกเสืออีกสองตัว คือข้าวเม่าและข้าวเปลือก ซึ่งเจ้าของสวนเสือเคยแจ้งว่าเกิดจากพ่อแม่เสือที่ชื่อโดโด้และมะเฟือง เจ้าหน้าที่ใช้เวลากว่า สอง ชั่วโมงในการยิงยาสลบเสือทั้ง ห้า ตัว ก่อนขนย้ายออกมาใส่กรงบนรถบรรทุก เพื่อนำไปไว้ที่สถานีเพาะเลี้ยงจุฬาภรณ์จังหวัดศรีสะเกษ
ชั้นลูกชายเนี่ยยัง
ยังเป็นลูกของให้ลาภให้ทอง
ยังยังยืนยัน คำให้การเหมือนเหมือนกับที่ที่พ่อเขาคือคุณสมดิตเนี่ยให้การไว้นะครับก็คือว่า เหมือนเหมือนคือเขายืนยันตามที่เขาแจ้งแจ้งกับเจ้าหน้าที่ไว้ในการแจ้งเกิดอยู่แล้วว่า
เขามีหลักฐานใช่ไหมคะ
อ่าคือเขาเขาแจ้งเกิดไว้นะฮะว่าเสือ ข้าวยำข้าวก่ำ ข้าวเจ้าข้าวเหนียวเนี่ยเป็นลูกของให้ลาภให้ทองคือเขาแจ้งเขาแจ้งมาอย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้นก็จะเป็นหลักฐานในในการแจ้งของเขาเขาก็ยืนยันตามหลักฐานของเขาอยู่แล้วตอนนี้นะครับตอนนี้
อืม
ดี เอ็น เอ พอ ดี เอ็น เอ เนี่ยมันเป็นหลักฐานทางวิทยาศาสตร์นะครับที่มันยืนยันอยู่แล้วว่า ในที่สุดแล้วผลการตรวจออกมามันไม่ตรงเพราะฉะนั้นมันมันไม่เป็นพ่อลูกพ่อแม่ลูกกันอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็แสดงว่าต้องเอาเสือ ชุดลูกเสือลูกชุดนี้นะฮะมาจากที่อื่นมามาสวม นะครับเพราะฉะนั้นมันมันก็เป็นการ อ่าจะเป็นการยักย้ายถ่ายเทหรือการฟอกสัตว์อะไรก็แล้วแต่
อือฮึ
ชุดแรกที่เราดำเนินคดีสามตัวก็มี ข้าวยำข้าวกำและข้าวเจ้าเนี่ย เราตรวจทั้งสองส่วนแล้วตรวจทั้งสอง หน่วยงานแล้ว ของกรมอุทยานก็ตรวจแล้วแล้วก็นิติวิทยาศาสตร์ของกระทรวงทรัพย์ก็ตรวจแล้วกระทรวงยุติธรรมก็ตรวจแล้ว เป็นผลว่าไม่ตรงกับพ่อแม่เช่นเดียวกันเราขอดำเนินคดีเป็นในส่วนๆไป เพราะฉะนั้นการแจ้งเกิดก็คง การครอบครองโดยไม่ชอบอาจจะแจ้งเท็จเพราะเราพิสูจน์แล้วว่าเสือที่ได้มาเป็นลูกเนี่ยไม่มีความสัมพันธ์กับพ่อแม่เลยทั้งตัวเดียว
เสือทั้งหมดถูกอายัดและจะนำไปตรวจสอบอย่างละเอียด โดยเบื้องต้นเจ้าหน้าที่ได้แจ้งความเอาผิดกับมุกดาสวนเสือและฟาร์ม สาม ข้อหาหนัก ในพรบสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่า และพักใบอนุญาตสวนสัตว์เพื่อการตรวจสอบอย่างละเอียดอีกครั้ง